โอเค สวัสดีครับ พบกับเรา NowMaytravel นะครับผมเน่ทริปนี้เราจะไปไหนดีทุกคนเนี่ยดูสภาพสายแบกของเรา <laughs> เราจะไปเชียงใหม่นะครับ จะไปเคาท์ดาวน์ที่ดอยอินทนนท์นะครับทุกคนตอนนี้เซตแล้วเซตไว้แล้วคือทริป A 0 กิโลนะครับทุกคนเน่ เราจะไปดอยปุยไปดอยปุยกันนะครับทุกคน โอเค พร้อม พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
บ๊ายบายบ๊อบบี้
บ๊อบบี้เฝ้าบ้านครับ
ไปกันเลยนะฮะ รุย โอเคครับผมถึงจุดพักรถจุดที่หนึ่งของเราแล้วนะครับ ขี่มาก็160กว่ากิโลเนาะจากชุมแพมา นี่160กว่ากิโล โอเคครับผมหลังจากที่เรามาพักรถพักคนได้สักแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติ
ทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษโลก
ทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลกนะครับทุกคน <laughs> นี่มา100กว่าโลแล้ว100กว่าโลแล้ว ไปกันต่อไปกันต่อ ฝุ่นเยอะมากครับ <laughs> เรามองไปซ้ายมือจะเห็นเหมือนกับไฟไหม้อยู่ตรงนู้นนะครับนี่ ถึงแล้วร้านอาหารร้านเก่าเจ้าเดิมที่เราเคยมากินครับทุกคน ต้องมีคำว่ากาแฟฟรีนะครับผมถึงจะมาถูกร้าน <laughs> ต้องดูดีๆครับทุกคน โอเค จะมีต้นก้ามปูใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนะครับนี่คือป้าสีข้าวราดแกงกาแฟฟรีนะครับทุกคน ร้านนี้พามาตำอร่อยอร่อยเลย แกง่วงครับแกง่วง <laughs> กาแฟลูกอมฟรีเลยฮะ
แค่น่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึง อุตรดิตถ์ใช่ไหมกำลังจะเข้าอุตรดิตถ์แล้วครับทุกคนอีก60กิโลตอนนี้แวะกินข้าวป้าสีแล้วก็มาเติมน้ำมันครับผม เติมน้ำมันถังที่2หลังจากที่เราเติมเต็มถังมาจากชุมแพนะครับมานี่ก็จุดที่2ครับที่เราจะเติมกัน เราจะเติมอีกเต็มถังครับทุกคน จะถึงเชียงใหม่ไหม2ถังเรามาลุ้นกัน โอเคครับเติมน้ำมันอีก400บาทนะครับเต็มถังพอดีเลยถึงเหล็กเลยนะฮะทุกคนนี่ ถึงเหล็กพอดีเลยเรามาลุ้นกันเลยว่า ถังนี้จะถึงเชียงใหม่ไหม โอเค ไปลุยกันต่อ จะมุ่งหน้าไปลำปางแล้วก็เข้าไปที่เชียงใหม่กันทุกคนเย้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมา 488 กิโลแล้วเติมน้ำมันอีกดีกว่า เหลืออยู่2ขีดนะ ลงไป ครับ โอเคครับตอนแรกเราก็คิดว่าจะขี่ไปให้ถึงเชียงใหม่เลยนะครับว่าแล้วจะได้เติมน้ำมันแต่พอคิดอีกทีนึงมันยังไม่ถึงเชียงใหม่นะครับมันเหลืออยู่2ขีดแต่คิดว่าถ้าเราขี่ไปก็จะถึงพอดี เราก็เลยคิดว่าเติมไว้ดีกว่านะครับอุ่นใจกว่าเราจะได้เข้าไปไม่ต้องเข้าไปในเมืองนะครับจะได้ออกบายพาสไปเลย แน่ ADV 350แน่ ก็ ADV ไม่ใช่เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ไม่ได้เป็นรถที่กินน้ำมันนะมันก็สมส่วนแหละ <laughs> สำหรับผมนะ ประมาณนี้ทุกคน ถึงแล้วทุกคน นี่
ครับ
สวัสดีครับ
กางเต็นท์เลยครับ
ครับ
เข้าข้างในเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ <laughs> มาค่ำนิดนึงครับ สวัสดีครับมากางเต็นท์ครับผม
ติดต่อเคาน์เตอร์ด้านหน้าเลยครับ
ตรงขวามือใช่ไหมครับ
ตรงรถขาวนี่ใช่ไหมคะ
ครับตรงก็จะมีอาคารอยู่ขวามือครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ อ๋อนี่ไงเจ้าหน้าที่เต็มเลย ครับ อ่าฮะ สถานที่จอดรถ
โอเคงั้นเดี๋ยวมุกรอให้นุกมารับแล้วกัน
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่เข้ามาติดต่อ กางเต็นท์ได้ที่นี่เลยทุกคนนี่มีเจ้าหน้าที่อยู่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยวันนี้ เต็มไปหมดเลยที่จอดรถแทบไม่มี เราไม่รู้ว่าเราจะต้องหาที่กางตรงไหน ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับจะมีวิวให้ดูด้วยนะ ในหลังร้านค้าน่าจะเป็นวิวของเมืองเชียงใหม่กันทุกคนแน่ เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปหาอะไรกินนะครับร้านค้าก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ มีให้เลือกกันหลายร้านมากแน่โอเค โอ้ตรงนี้สวย
ถ้าไปถึงตรงนี้ก็คือไหมพอที่ออก ออก
ไม่ มันไม่มีวิวไง ตรงเต็นท์อะ
แล้วเราก็ไปถึง
จุดจอดรถก่อนเรา survey ก่อนนะฮะ ทางออกแล้ว อ๋อ โอเค หาจุดกางเต็นท์ก่อนครับ ตรงนี้ห้ามก่อไฟปิ้งย่าง โอเค ว้าว นี่ครับ กระเป๋าใบนี้คือสุดยอดมาก
ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่อยากจะขายนะกระเป๋านะ
โมโตวูฟ66 ลิตร
66 ลิตร
เปล่าไม่ได้ขาย น้องเหลืองนะครับน้องเหลือง
อันดับแรกมีผ้าห่มนะฮะ
อ่ะ ผ้าห่มเล็กหนึ่งรองเท้าแตะ
รองเท้า 2 คู่ โอ้โหอันนี้แหละหักอะผมว่า
พ็อป โอ้ยอยากจริง
หักจริงๆ <laughs> คริสต์มาส ไม่เป็นไร แหมมีหมอนผ้าห่ม
ๆ
มีดาว <laughs> ดาวงอแล้ว
ดาวงอละมาไกล
ไม่เป็นไร นี่ พวงมาลัยเราอะ <laughs> มีอะไรอีก
เอามา
นี่หมอนผ้าห่ม
เยอะมาก แล้วก็ถุงนอน
แล้วก็ อันนี้
ไม่ใช่
เครื่องปรุง ถุงนอน
<laughs> 4 อัน
4 ถุงนอน4ถุงเลยครับมากัน2คน
ผ้าห่มอีก2
เราจะเปิดให้เขาเช่าทีนี้
ไม่ โอเคหมดแล้ว
หมดแล้ว กระเป๋าใบนี้โคตรได้เยอะ
จริงๆใส่ได้อีกนะ แต่ว่าไม่อยากยัดน้องเยอะ
โอเค
ไปปูกัน
ใส่เต็มที่เลยที่ยัดอ่ะ มุ้ยหมุนชาร์จอีกเลย
ใช่ ขี่รถชาร์จแบตทุกคน เดี๋ยวค่อยย้าย
อ่ะนอนหมด
<laughs> เอาถุงนอนออกมา <laughs> ได้พอดี
ไม่ไหลนะ
ไม่ไหล ไหลก็ไม่เป็นไรมีข้างหน้ารองรับอยู่
ไอเราก็ใส่ไหลซะด้วย นี่เต็นท์เราก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่
เหนียง สำหรับนอนสอง
เช้าแล้วนะครับ ดูหมีแพนด้ากันครับวันนี้ทุกคน หมีแพนด้า เขาว่าน่ารัก
หมูเด้ง
วิวของเราไม่สวยเท่าไหร่นะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปลอง เย็นนี้หาที่สวยๆแล้วกัน แต่เช้านี้เราต้องรีบขึ้นไปจอง ที่ ดอยปุยจุดชมวิวจุดที่1นะครับทุกคนนี่โอเค ไปกันเลยล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำก่อนนะฮะ เมื่อคืนกับตอนนี้ช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนเต็มเลยครับคนกางเต็นท์ตรงนี้เต็มหมดเลยเราเดิน เตะสมอเข้ามาหลายอันเลย <laughs> ตอนนี้เหลือเราอยู่เต็นท์หลังเดียวเลยนะครับ
ฝั่งนี้นะฝั่ง
ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนู้นก็คนน้อยละ
ไป
เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์กันก่อนนะฮะ จะได้ไปกางดอยปุยข้างบนกัน คนที่มา walk in นะครับทุกคน รับจำนวน 30 คน น่าจะเต็มตั้งแต่เช้านี้แล้วละ โอ้ย คนเยอะมาก โอเคครับผมตอนนี้เราก็ขนสัมภาระลงไปจุดกลางเต็นท์นะฮะนี่ ก็เราได้อยู่จุด B นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ตรงขายข้าวของสวัสดิการเขาเลยนะครับ นี่ <laughs> จอดรถอยู่ข้างบน แล้วก็ ขนของลงมาครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงหรือเปล่า 10 โมงแล้วนะครับในอากาศกำลังเย็น เย้ ไป มาเมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้ารู้สึกว่ามันจะ แน่นกว่านี้นะครับ ตรงข้างทางเดินตรงนี้ก็ กางเต็นท์เต็มไปหมดเลยตอนนี้โล่งครับนี่ นู่นนู่นนู่นเราจะกางตรงนู้น <laughs> เราจะกางตรงนู้น โอเค โอ้มีหมอกแล้ว เป็นปุยหมอกมาแล้วฮะ เมฆดำๆ ฝนตกซะเนาะ เย่ วิวนี้วิวนี้ เราจะเอาวิวนี้เลย สวย โอเค วิวนี้ก็คืออย่างนี้เลยครับทุกคน แทบจะมอง ไม่เห็นวิวนะเมื่อกี้ มันครึ้มๆอ่ะ เป็นหมอก เป็นริ้วเป็นริ้วมาเลยฮะ เย็นนี้เราจะเห็น ดาวบนดินไหมเนี่ย <laughs> ดูจากข้างล่างแล้วแบบหมอกเยอะครับ เย็นวันนี้เย็นแล้วก็หมอกเยอะด้วย เรามาลุ้นกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ เนี่ยหมอกเต็มเลยอะตรงเนี้ย ลุ้นกันฮะว่าถ้ามีหมอกเราจะไม่เห็นแสงไฟที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เราจะเห็นเป็นแบบเมืองของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวซูมเข้าไป ตรงนี้ประมาณนี้จะเป็นเมืองแผนเมืองเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ ก็จะมีหมอกนี่สวยๆเลยฮะ
นิมนต์พระจากวัดดอยปุยนะครับ จำนวน3รูปเนาะเข้ามา รับ บิณฑบาตแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เวลาประมาณ 07:00 น.นะครับ
อันนี้คือเสบียงเรานะครับ วันนี้เราก็จะมี
โอ้ยเยอะ
มาม่า มามู่มาม่า น้ำคุก น้ำโค้ก น้ำปรุง น้ำปลา ขนม
ผงชูรส
<laughs> มีครบครับวันนี้ ดูดิ
ไม่มีแต่ถ้วย
ไม่มีแต่อาหาร
ไม่มีนะ ชอบตรงเนี้ยนั่งจับ
วันนี้จะทำอะไรกินครับเชฟครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
ต้มมาม่า
ฮะ
มาอาหารเกาหลี
มามายากิ
ใช่มาม่ายากิกับ ไข่เจียวมิสึ
ไข่เจียวมิสึใส่ซอสอร่อยอร่อย
เฮ้ยดูน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยมันไม่ธรรมดานะทุกคน
นี่ดูเตาดูเตาเราก่อนดูเตาเราก่อน
เลิศ
โชว์โชว์ นี่ ฟิงจริงๆจริงๆเราจะได้ใช้เตาเนี้ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับทุกคนแต่เมื่อคืนนี้เราลืมซื้อเจ้านี่มา
เราลืมไปอีกแล้ว ตลกมาก
ลืมซื้อตัวนี้มามันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ นี่วันนี้เราจะใช้เตานี้แหละ เตาสามขาอังโล แย่ทำกับข้าวกินกัน ตอนนี้เชฟเราก็เริ่มลงมือแล้วครับเชฟ เมนูวันนี้ไข่ระเบิดครับ
โอ้แตะใส่หน้า
เมนูแรกคือไข่ระเบิดนะครับเชฟ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย
ใช่
นี่เราจะชมวิวแบบ ประมาณนี้ครับทุกคน นี่วิวสวยๆ เริ่มแล้วครับ แสงไฟเริ่มมาแล้ว ดาวบนดินเริ่มมาแล้ว เราจะดูดาวเต็มท้องฟ้าด้วยไหมเนี่ย แน่ ตอนนี้เชฟเราก็ทำออเดอร์แบบ ออเดอร์มาให้กินนะครับ ก็มี2รายการนะครับนี่มีไข่ เมนูไข่แล้วก็เมนูหมูนะครับนี่บรรยากาศเราก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีมากครับ เย็นฟังจากเสียงผมมีน้ำมูกกันนะ
แต่เราไม่กางไฟใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปนั่งในเต็นท์
เต็นท์เราก็สบายๆนะครับ ข้างหลังก็มีไฟของร้านค้าสวัสดิการให้เรา
ถ้าหนาวมากก็ไม่จะไปนั่งข้างนอก
ดี <laughs> โอเค เราก็จะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ดูผู้จังหวัดนะคะ
ครับผม Morning ครับทุกคน เย้ โอ้ แดดส่องแล้ว โอ้ เยี่ยม อากาศนี่คือสุดยอดเลย หนาวทั้งคืนนะทุกคน เย้
อ้วนมาเร็ว เชิญเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์รอบหนึ่งนะครับ ขณะนี้พระได้มาถึงที่ศูนย์อาหารแล้วนะครับ
ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิ้นจะปั๋นปอนอยู่นะเจ้า เปิ้นจะสัพพีติโยอยู่เนอะ
เมษานั่นแหละสงกรานต์นั่นแหละ แล้วก็ถือเอาปีใหม่เป็นปีมะเสงปีงูเล็กปีที่แล้วก็งูใหญ่ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน
ภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโต
ใช่
ว่า <laughs> รถเก๋งขึ้นมาได้ไง
อืม ข้างล่างนะไปจอดลง
นั่นน่ะตรงถนนใหญ่นั่นน่ะ ตรงนี้ก็ พอกึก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 มาได้อยู่ แต่รถเก๋งในท้องมันไม่ขูดเหรอ
เราไม่ได้มาเปล่าใช่ไหม
รถเก๋งแบกน้ำหนักมาด้วยนะ Go go let's go ขอนแก่นครับ สวยอ่ะ วันนี้ 14 องศานะเช้านี้